เอาล่ะครับทุกคนครับนี่คือ map การผจญภัยปลาการ์ตูน Mini Bosses เอาแล้ว มีตัว noob ที่ดูเหมือนจะเป็น noob คลั่ง แต่ว่าหน้าปกเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ เหมือนหัวปลาแต่ว่ามีเท้าด้วย ไหนดูสิ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วเรามานอนอะไรอยู่ที่ชายหาด อะไรเขาเนี่ย อ่ะวิ่งไปไหนก่อน ปวดขี้ทั้งนั้น โอ้โหเบ่งบาน แล้วนี่มันอะไรเนี่ย เจ้าหมา มาทำอะไร เฮ้ย ดูส้วมเหรอ พูดเป็นเล่น เราโดนลักพาตัวเรียบร้อยครับ โดนจับมาทดลองซะอย่างนั้นนี่ เกิดอะไรขึ้น นี่ เจ้าราชาหมาน้อย หมาอะไรไม่มีหู เดี๋ยวแล้วยิงอะไรอ่ะ ทำไมต้องมายิงกันด้วย จะกลายร่างเหรออ่ะเดี๋ยวนะ อย่าบอกว่า นั่นไง แปลงร่างเราเป็นสัตว์ประหลาดละ ตัวอะไรวะเนี่ย แล้วนี่อะไรสปอตไลท์หรือไงอ่ะ เกิดอะไรขึ้น บ้าบอ อะไรกันเนี่ย ดูดเราไปไหนเนี่ย ส่งฉันไปไหน เดี๋ยว อ้าวหัวจิ้มทรายซะงั้น เดี๋ยว ทำไม ทิ้งขว้างกันอย่างเงี้ยโอ้โหเอาไม้เขี่ยด้วย อะไรเนี่ยกลายเป็นหัวปลาบูทอง หวัดดี คลิกเพื่อเตะตูดเตะมันเลยนี่ อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่ไง เจ้าคนนี้ไง อย่าเรียกว่าคนเจ้าตัวนี้ไง ที่มันทำเราเป็นอย่างนี้ เรากลายเป็นหัวปลาบูเลยเป็นไงล่ะ ไปเตะลูกเกดพวกนั้น ฉันจะต้องเตะมันใช่ไหม นี่เตะมันเตะมันนี่ แล้วมาเต้นอะไรตรงนี้ล่ะ เต้นแล้วชื่ออร่อยด้วยเดี๋ยวนะ หวัดดี เดี๋ยว มาเต้นท่าหนอนอะไรตรงนี้นี่เตะมันไปเรื่อยเอาละครับ แคปซูล คลิกที่แคปซูล ไม้แล้วซื้ออ่ะโอเค เดี๋ยวกาชาปองเหรอ ได้อะไรมาเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไร อะไรเนี่ย เจ้าเหลือง เดี๋ยวไปไหนต่อ สินค้าคงคลัง นี่คืออะไร อุปกรณ์ดีที่สุด นั่นไง นี่เจ้าราชาหมาน้อยเอาชนะศัตรูและผ่านอุปสรรคในการล่าพระราชาวอเตอร์เพื่อรับชีวิตของคุณคืนมาอ๋อนี่คือเจ้าวอเตอร์นั่นเอง หนีไปละวอเตอร์ มาเลย เราต้องกำจัดศัตรูใช่ไหม มันอยู่ข้างบนใช่ไหมโอเค หวัดดีเจ้าวอเตอร์นี่นี่นี่เตะไปเตะตูดไปปึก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  หวัดดีโอ้โหนี่กล้ามหรือเป็นอะไรอุ้ย ทำไมมันอ่อนแออย่างเงี้ยเตะได้ไหมเนี่ย หวัดดีนี่ เตะให้หมดนี่นี่เฮ้ยเรามีผู้ช่วยด้วยนี่ทหารนูบ โอเค แล้วนี่มันหลบอะไรใต้ต้นไม้อ๋อกระเด็นมานี่เองเตะไป แล้วยังไงต่อเราต้องไปไหนต่อเนี่ย เดี๋ยว เตะไปเรื่อยๆขึ้นข้างบนได้ไหมนี่ไงมีทางขึ้น รอก่อนเจ้าวอเตอร์ นี่คูณ2โอ้โห เตะเตะไปนี่ นี่แน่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 โอเคนี่แน่ ลูกเตะเอ้ยอย่าอย่าอย่า อุ้ยล่วงแล้วเหรอ ไหลไปซะ เดี๋ยวก่อนนี่อะไรเจ้ายักษ์ โอ้เตะตูด อุ้ยโอ้โหเจ้ายักษ์โคตรโหด ว้า เดี๋ยว วันนี้ต้อง 5K เลยเหรอ บ้าบอที่สุดเดี๋ยวนะ นี่แน่เตะตูดไปเรื่อย เดี๋ยวเจ้ายักษ์มาทำอะไรเนี่ยอยู่ตรงตูดเจ้ายักษ์นี่ไม่ธรรมดา ไม่เอา นี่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  เจ้าหมวกดำ เตะตูดไปเรื่อยเดี๋ยวก่อน ต้องเก็บไปเรื่อยเพื่อที่จะ ให้ถึงจุดที่เราจะเข้าประตูไปจัดการเจ้าวอเตอร์ใช่ไหม เจ้ายักษ์มันเฝ้าประตูอยู่ทุกคน เดี๋ยวต้องทำยังไงดีเนี่ย รางวัลการเรียกร้องประจำวัน เรียกร้องมาขอเรียกร้องก่อนเคลมก่อนมา หัวปลาบู่สู้ตาย เอาละครับนี่อะไรเนี่ย buy pet here ซื้อสัตว์เลี้ยงที่นี่ซื้อได้ไหม โอเคแคปซูลไม้แคปซูลสีฟ้าอ่อน เดี๋ยวนะ ขออีกสักอันแล้วกัน ซื้อแคปซูลไม้อันหนึ่งกาชาปอง ไหนดูสิ เบย อะไรเนี่ยเจ้านูบง่วง อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ สินค้าคงคลังอุปกรณ์ที่ดีที่สุด มาละ นี่2ตัวแล้วตอนนี้สมุนสัก2ตัวนี่เตะเทียกระเด็นเลยโป๊ะนี่ โป๊ะนี่เตะแล้วล่วงหวัดดีนี่ใส่หมวกใช่ไหม นี่พัวพัวพัวสมุนใช่ไหมเฮ้ยนี่อะไร เฮ้ยอ้าว2 damage โอเค damage คูณ2อย่างนี้แจ๋ว นี่ได้ไหมอ๋อล่วงไหมนี่เจ้ายักษ์กลิ้งไปนู่นแล้ว โคตรโหดตอนนี้ นี่ damage คูณ2แล้วไม่ต้องกลัว เตะทีเดียวร่วงเลยนี้ นี่เตะทีเดียวร่วง นี่ เจ้าหมาเดี๋ยวรอก่อนนี่รองเท้าแดง รองเท้าแดงก็แรงกว่าใคร มาเลย บึ้มก็ให้ รวบก็ให้ 5K ใช่ไหม เขาบอก 5K จะผ่านตรงนี้ใช่ไหม ได้ เตะให้ร่วงเลยเตะตูดเจ้ายักษ์นี่แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมมันถึกจังวะ ทำไมมันถึกจังเนี่ย เฮ้ยมันจะตายแล้วทุกคน นี่สมุนแล้วก็ช่วยสอยจนร่วง ตัวบวมเป็นลูกโป่งเชีย ไหน เอาละเปิดประตูต่อไปฉันเดี๋ยวนี้ มาเลย ทำลายซะเจ้าหมาน้อยอยู่ไหน ประตูต่อไปมีอะไรนี่เจ้าส้วมลอยได้ใช่ไหมไม่ใช่ส้วมสิเจ้าเหลือง อะไรเนี่ยโอเคมาเก็บก่อนละ damage คูณ2นี่อเมริกันฟุตบอลใช่ไหมนี่ จัดไป ถึกนักใช่ไหมจัดไปนี่ ไม่มีปัญหา นี่หมัดเหล็กใช่ไหม ก้าวร้าวเหรอ เจ้านูบก้าวร้าว นี่แน่โดนเขาให้ นี่ jetpack ใช่ไหมโดนเตะ มา เจ้านูบก้าวร้าวโอ้พลังตั้งเยอะเลยนะเนี่ย ตัวนี้ถึก เจอหน่อยนี่ไอ้ยะ เจ้าหมาอยู่ไหนอุ้ยนี่อะไรอ่ะเจ้านี่ตัวอะไรนี่ เตะไป อะไรเนี่ยอุ้ย เจ้านี่ไม่ธรรมดา นี่คือตัวอะไรเนี่ย มีไม้เสียบไส้กรอกด้วย Sausage Man เหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนเตะให้ร่วงก่อน สงสัยจะอีกยาว กว่าเราจะได้เจอเจ้า ราชาหมาน้อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรู้จักพี่ เตะให้ร่วงก่อนตอนนี้ เจ้ามนุษย์ฮอกดอก นี่เตะยาวๆไปอันนี้ พลังเตะเรา400กว่า มาเลยเจ้ามนุษย์ฮอทดอก เรียบร้อยร่วงไปแล้วครับ โอเคสินค้าคงคลังคืออะไร ไม่รู้ละคืออะไร ตึ๊บนี่ อันนี้คือเรียกร้อง500มา มีอะไรอีกไหมอู้ ตรงนี้มี double ดาบ มา double damage นี่ร่วงซะ จัดการไอ้2ตัวนั้นก่อน มาก้าวร้าวใช่ไหม จัดให้ เจอทับเตะหัวปลาบู นี่ไง ทำเราดีนักเดี๋ยวรู้จักกันเจ้าหมาน้อย เอาละครับ 50K ผ่านไปได้ไหมเนี่ยผ่านไปได้อยู่แล้ว พังประตูไป การผจญภัยของปลาบูทอง เจ้าหัวปลาบูโอ้อะไรเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ไอ้ยะเอาล่างฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ นี่ไง เจ้าหัวเราะอะไรเนี่ย 250K เลยเหรอ มันไปไหนเนี่ย ที่จะผ่านบริเวณนี้คุณต้องชนะ3ครั้งนี้ เดี๋ยว3ครั้งนี้ โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ยโอ้โห มีต้องโดดไปนู่นด้วยเหรอ โคตรโหด อะไรเนี่ย เหมือนเป็น3ประตู3ทาง แล้วหนูจะไปยังไงล่ะเนี่ย โอ้โห โอเค เดี๋ยวก่อน เตะได้ไหมเนี่ยนี่เนี่ย นินจาใช่ไหม อุ้ยพลังมันเยอะอยู่นะ ใช้ได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรู้จักกันเจ้านินจา นี่อะไรเรียกร้องเมก5เพชรมา เดี๋ยวนินจาใช่ไหมนี่เตะให้ เตะนินจาล่วงแน่บอกได้เลย นี่โป๊ะเชะ ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เดี๋ยวพี่โอจะมาเล่นให้ดูวันละ1คลิปแน่นอนเจอกันทุกวันนี่อะไรเนี่ย Quest Complete แคปซูลสีฟ้าอ่อน เดี๋ยว 25K เหรอ เอาซะหน่อยไหมซื้อซะหน่อยไหม กาชาปองมาเลย 25K ได้อะไรมา อะไรเนี่ย 2.0 สามัญ เดี๋ยวก่อน ปึ๊บ ขอดูนี่แล้วหน่อย เอาที่ดีที่สุดมา ไหนดูซิ มีสมุนเจ๋งๆขึ้นแล้วเนี่ยจะเจ๋งจริงเปล่า อุ้ย นี่แน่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  ทำไมมันโหดจังวะ เอาล่ะ สงสัยหนทางอีกยาวไกลนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้พี่โอตัดไว้จบไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลุยกันใหม่แน่นอน การผจญภัยของหัวปลาบูยังไม่จบนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยมีดาวกระจายด้วยขอเตะตัวนี้ให้สาแก่ใจก่อน แล้วเดี๋ยวจะจบคลิปกันนะครับ และแน่นอนคลิปหน้าเราจะพยายามเดินต่อไปเรื่อยๆเราจะเจอกับ เจ้าราชาหมาน้อยหรือไม่เดี๋ยวรู้กันโอเค นี่ไง3ประตูที่ว่า งั้นคลิปนี้พี่โอตัดจบเท่านี้ก่อนดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ